ครับพบกับผมเขยเซกาพาชม ครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัด บึงกาฬนะครับ วันนี้มาที่เถียงนา มาชมทุ่งชมสวนกัน กับโครงการของขุดบ่อ ของชลประทานนะฮะ จะพามาชมกันวันนี้ บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ฮะ สระ ขุด ในโครงการ ประมาณ1 ไร่ได้นะครับ ครับสระนี่ขุดได้ประมาณ1 ไร่ นี่ครับ น้ำขึ้นแล้ว โอ้ มีสะเดาน้ำ นี่ครับ เนี่ย ต้นสะเดาต้นนี้ก็ หลายสิบปีแล้วนะครับ ต้นไผ่ก็มี บรรยากาศรอบๆ ตอนแรกว่าจะมา ถางหญ้าถางไม่ไหวครับเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวต้องใช้เครื่องละ นี่ฮะด้านกำลังจะมาดูว่าจะเอาต้นทุเรียนลงตรงไหน กับเงาะ จะมาลงไว้นะครับ จะ50 ปีแล้วครับ อ้าวมีปลูกต้นอะไรด้วยครับนี่ อ๋อมีปลูกฟักทอง แล้วก็ถั่ว นี่ฮะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อ ปุ๋ยที่มาลงในบ่อให้น้ำเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในตลาดไปหา นี่บรรยากาศโดยรอบๆ นี่ก็ต้นมะม่วงที่มากับเมื่อกี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในสวนยางนี่ข้างในนู่นนะ ข้างในจะมี ป่าไผ่เป็นลำน้ำนะฮะเป็นข้างในจะเป็นลำน้ำ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายคลิปข้างในกัน แม่กับพ่อ ท่านอยู่ฝั่งนู้นครับ กำลัง ซ่อมแซมนาในส่วนของที่เราหว่านแล้ว ต้นข้าวที่ มันตายก็มาปลูก ซ้ำนะครับ ต่อไปแล้วรถ10 ล้อ <laughs> นานๆมาทุ่งนามาเข้าป่ากันครับ หลังจากที่ไปกางเต็นท์ ทีนี้ก็มาดูเกี่ยวกับ การทำมาหากินการดำรงชีพ กับชาวนา นี่ยาย <laughs> ยายกับตานู่น <laughs> โอ้ข้างบนข้าวสวยเนาะตรงนี้นะ ตรงนี้ข้าวสวยเป็นที่น้ำเนาะ นี่ครับสวนยาง เนี่ยโคกเตาถ่าน ครับดูสันๆนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ได้เอา ขากล้องมา นี่บรรยากาศจะครึ้มๆเมฆเยอะครับวันนี้ เสร็จแล้วก็ ทีมคณะก็จะไปหาหน่อไม้ เราไม่ไปนะครับเพราะยุงมันเยอะ โอ้ต้นกล้วย นี่เป็นต้นปาล์ม ครับเราจะเลาะไปที่ สวนมะม่วงอีกรอบนึง ระวังนะครับ คันนาน มันชัน น้อยๆ ครับอันนี้ก็อยู่ในที่อำเภอเซกาเป็น บ้านมงคลพัฒนานะครับ <coughs> เป็น EP 2 เมื่อวานนี้เป็น EP 1 เป็นการเดินทางนะครับ วันนี้ก็ เป็นการ มา สวนมะม่วง ไร่นาชมกันครับ เราก็จะพาชมไปเรื่อยๆ ระวังดินทรุดนะครับ ได้ไหมครับ <laughs> ดูบรรยากาศครับ นานๆเรา จะมาแบบอย่างนี้มั่งครับ ตอนแรกก็จะเอาเต็นท์มานะ มากางที่นี่ หญ้า เยอะมาก เราจะมาเถียง ว่าจะ มาถางหญ้า ดูครับหญ้า นี่ต้น นี่ครับบรรยากาศ นี่น่าจะมาปลูกแถวๆนี้นะฮะ ทุเรียน ครับ เราจะพาไปดู ป่าไผ่ ที่พากันไปหากันเป็นของแบบเกิดโดยธรรมชาติ นั้นก็จะมีบึง บึงอยู่ขวามือ จะเป็นเขาเรียกว่าแก้มลิงนะฮะ จะมีหนองน้ำอยู่นั่นนะ คล้ายๆแก้มลิงนะฮะน้ำจะไหลมาจากลำคลองโอ้ดูสิฮะ น่าจะแห้งอะเนาะ จมจมจม นี่ฮะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ เนี่ยที่เขามาขุดหากันเนี่ยฮะ ภาพจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ เนี่ยมุดกันเข้าไปไปขุด นี่ของนางก็เข้าไปข้างในนี้ ไปหาเห็ด เราจะเลาะไปเรื่อยๆเพราะเราไม่เคยมา นั่นคลองปะ อ๋อ นี่ไง นี่ฮะจะเป็นแก้มลิง ห้ามตักอะไรห้ามตักข้าว อ๋อนี่ลำคลอง อ่ะไปถ่ายลำคลองไปด้วย มีลำคลอง
มีเรือด้วย
เดี๋ยวพ่อกลับรถก่อน ว่า นี่เป็นลำคลอง แต่ไม่รู้ว่าลงทางไหน อ่ะแค่นี้ก่อน
ไปเก็บเอาแม่
หน่อไม้
เอาช่อแม่อีแอช่อแม่กลับขึ้นมาสิ เราไปหาหน่อไม้เราไปบ้านนอกเราไปหาหน่อไม้กันกันว่าเลย
ถังนี้200มั้ง
ไปลูกชายก็ว่า แม่เรามาหาหน่อไม้กันนะนางอยู่ชาเล่งนี่น้ำหาหน่อไม้กันจากไหนน้ำมีแต่กูเอามาเลย
เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดส้มนกแขกอันนี้
เห็ดอะ
เห็ดสบนกแขก
เห็ดศพ
ศพนกแขก
อ๋อ
ปากนกแขกอ่ะ ปากนกอ่ะ
อ๋อปากนกแขก
ภาษาไทยอ่ะ
โอ้ออกหลายหลายเต็ม
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันจะไหน
รสชาติมันสิออก จางๆ แต่ว่าผู้มักก็สิแซ่บ
นี่ดูนี่ไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้พาไปเก็บเห็ดเผาะ
พอจะช่วยก็ไปเก็บเห็ดดินพอละ
DJ Mossy.